วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าปิดฝ้ากันเหมือนเดิมนะคะ บีบีก็จะลงด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ tap tap พยายามแต่งหน้าให้ช้าแล้วก็พยายามละเอียดที่สุด หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นลิปสติกก็ได้นะคะ ลิปสติกที่ออกสีโทนแดง สีอมส้มอย่างเงี้ยนะคะฟองน้ำบีบีจะบอกเสมอว่าให้ทุกคนชุบน้ำก่อนนะ ให้ชุบน้ำหมาดๆนะคะ ค่อยมา tap ๆนะคะ เพื่อให้ตัวคอนซีลเลอร์มันเกาะนะ เห็นไหมทุกคนมันก็จะเกาะ วันนี้บีบีมีรองพื้นมาแนะนำนะคะ ทุกคนเป็นรองพื้น Sola Foundation Primer นะ ตัวนี้เป็นรองพื้นเนื้อน้ำเกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนปกปิดแต่บางเบาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีสารบำรุงจากโสมดำทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ กันน้ำกันเหงื่อผิวแพ้ง่ายใช้ได้ บีลงบริเวณที่ใต้แก้มให้ดูก่อน ความรู้สึกของบีบีนะ น้องเนื้อเนื้อบางเบามากทุกคนปกปิด ได้ในระดับหนึ่งเลย อ่ะบีบีลองเกลี่ยให้เพื่อนๆดูก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ ไล่ขึ้นเลย กลมกลืนกับสีคอนซีลเลอร์ของบีบีมากๆเลยนะคะ ทาให้ดูครึ่งนึงแล้วก็ปกปิดได้โอเคเลย ดูดูเป็นธรรมชาติเลยเห็นไหม นะคะเห็นไหม น้องดูไม่หนักหน้านะคะ สวยมากอะถ้าเพื่อนๆอยากจะทดลองใช้นะคะ แนะนำแบบซองก็มีนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นนะ ตัวนี้เป็นเบอร์สามสิบนะคะ เหมาะสำหรับผิวสองสี
Sola.